สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วเนาะตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าว่าสิฟ้าวไปเก็บมะกอก ช่วงนี้มะกอกกำลังสุกหลาย เดี๋ยวถ้าไปเก็บสายๆบ่ได้เด้งัวกินก่อนเพอเดี๋ยวเขาเจ้าปล่อยงัวมาเนาะ มะกอกอยู่นี่ล่ะ ต้นที่มาขึ้นมื้อนั้นน่ะมันสุกหลายแล้ว เขาเจ้ามาเก็บเทื่อละ บักหลายเนาะเดี๋ยวมันสิหล่นบ่แล้วเพราะมัน สุกตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นไปเบิ่งพี่น้องจ๋า ป๊าดกลับมาอีกทีเกือบหล่นเบิดต้นแล้ว ปีที่แล้วนี่บ่ค่อยเป็นเด้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้นะกระดกอยู่เนาะ ปีก่อนนะดกดก เพราะเขาเจ้ามาตัดงามัน เอาไปขายมันบ่ค่อยเป็นเด้ มะกอกท่านผู้ชม มันหล่นเนาะ คันยามมื้อเช้าอ่ะ มันสิหล่นหลายอยู่ มะกอกพี่น้อง เบิ่งได้เห็นแต่เม็ดมันนี่งัวมันกินเด้ งัวกินเห็นแต่เม็ดงัวมันมักกินเนาะ มะกอก มันเริ่มสิหล่นหลายเบิดต้นแล้วนี่ เห็นแต่เม็ดมันเนี่ย งัวกิน เนาะ นี่ท่านผู้ชมมะกอกสุกนะจ๊ะนี่ หลายคนคิดว่ามะกอกนี่ เอาไปใส่แค่ตำ แค่ลาบก้อย แต่บ่หมีบอกเลยว่าเอาไปต้มใส่ปลาคอก็แซ่บเด้พี่น้อง แต่มันสิออกแหล่ๆจักหน่อย ท่านผู้ชม เม็ดหลอนมันนี่ งัวกินเนาะ มาเก็บสายๆเนี่ยบ่ทันเด้งัวกินเบิด เม็ดมันนี่เอาไปพาสมัยตั้งแต่ยังน้อยพี่น้องเคยกินบ่ พาตัดเครื่องเนี่ย แล้วก็จิ้มกินเม็ดด้านในมันน่ะมันเด้ มัน เม็ดหนึ่งก็สิมีอัน สองตาสามตา เบิ่งแหน่ มีแต่ห้อยงัวกิน มันหล่นหลายเพราะมันสุกหลายแล้วเนาะ ท่านผู้ชม มะกอก แต่ว่ามาเมื่อนั้นได้หน่อยเดียวก็เลยขึ้นไปเศร้าเอา อันนี้คันแม่นขึ้นไปเศร้าก็คือสิหลายอยู่เพราะว่า เอ่อมันเริ่มสุกหลายเนาะ นี่ร่น ใหญ่อยู่ ท่านผู้ชม ใกล้สิเบิดแล้ว หรือมันมีคนมาเซาบ่หรือจังไดมามื้อนั้นคือยังบักหลายอยู่เด้ มามื้อนี้เพราะว่า เกือบจะหมดต้น เบิ่งแน่พี่น้องพุ่น หล่นสิเบิดแล้ว มะกอก มะกอกธรรมชาติมันเกิดเอง อยู่ตามป่าก็หลายเด้ เกือบเบิดแล้วมามื้อนี้ มารอบหน้าก็คือสิเบิด เดี๋ยวสิขึ้นเศร้าเบิ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ยังบ่หลายเด้ โดนๆได้มาเทื่อ เนี่ยอันแล้วขึ้นก็ดี อุ้ย อุ้ยอุ้ย เกือบซะแล้ว เกือบตก ขึ้นยังไงล่ะ สูงเติบได้นี่ งานนี่ก็คือหลายอยู่ อืม หล่นแล้วท่านผู้ชม มันสุกหลาย <coughs> มันสุกหลายแล้วมันก็หล่นหลาย จะหมดแล้ว อืม หล่นขบขบ อ๋อมันมี มันมีคนขึ้นมาเอานี่ เห็นแล้วไม่แสเนาะ เขาเจ้าขึ้นมาตอยด้วยนี่ นี่ไม่ เขาเจ้ามาต่อยเอาสมพ่อมันจังมัน อยากเบิดนี่เห็นแตะไม้เขาเจ้า แต่ว่าขั้นต่อยมันสิหมากดิบเด้ แต่มันแก่หมดแล้ว แต่ว่าขั้นต่อยไปกะ แป๊บเดียวก็สุกเพอมันแก่หมดแล้ว ต้องไปเซางานอ่ะ แต่ว่างามะกอกมันบ่ได้ มันบ่ได้เหนียวคือไม้อย่างอื่นเด้ พอแล้ว บ่เอาหลาย จะลงแล้วท่านผู้ชม ห้อย มาดูใกล้ๆ เขาเจ้าขึ้นเป็นต้อยเอา มีไม้อยู่ข้างบนเนาะ สุพอมันจังอยากเบิด แต่ว่าคันเฮาเซาอ่ะมันก็ได้หมักสุกอยู่ แต่ว่าคันเฮาต้อยมันสิดิบเด้ หมักดิบมันเอาไปมันก็ สี่ห้ามื้อจังสุก มากรอบท่านผู้ชม คันหน่วยเหลืองๆนะมันสุกเนาะ คันหน่วยเขียวๆมันดิบ บ้านบ่มีบ่ได้ซื้อหรอก ไปหาเก็บเอา แต่ว่ามะกอกแต่ละต้นก็ บ่คือกันเด้ แต่บางต้นก็ลูกใหญ่ บางต้นก็ลูกน้อยเนาะ บางต้นก็เนื้อหลาย สุกแล้ว มาเก็บสายบ่ได้เด้ เดี๋ยวงัวกิน แต่ว่ามาเก็บรอบหน้าคือสิเบิดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเหลือบ่หลายเนาะ อีกอย่างเขาเจ้ามาต่อยเอา มื้อนี้ก็ได้บักหลายเต็มกระตาพุ่นน่ะ นี่ ดูท่านผู้ชม มะกอก มะกอกบ้านเฮาพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในเมืองในวังเขาเจ้าก็ขายแพงอยู่เด้ บ่ว่าสิเป็นอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่แถวต่างประเทศที่บ่มีต้นมันน่ะ มันสิขาย เขาขายแพงอยู่เนาะ สามสี่หน่วยสิบบาทพุ่นละ แต่บ้านบ่มีเนี่ยบ่ได้ซื้อเนาะจ๊ะ เก็บเมื่อไว้ใส่ก้อยกุ้ง ลาบเป็ด ลาบไก่ ประเภทลาบนี่แซ่บพี่น้อง ใส่มะกอก หรือว่าก้อยกุ้ง ก้อยหยังเนี่ย อืม ใส่ตำบักหุ่ง มะกอกหน่วยเหลืองๆนี่มันสุกเบิดแล้วเด้ สุกเบิดแล้ว อืม อันตัวเศร้ามานี่ก็ดิบก็มี แต่ว่าคันเอาไว้สี่ห้ามื้อมันก็สุก เพราะมันแก่เบิดแล้ว สุกหมดแล้ว แต่ว่าต้นนี่มันหน่วยน้อยเด้ บางต้นน่ะสิหน่วยใหญ่ๆ มะกอกนะจ๊ะ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี อุตส่าห์มาเก็บแต่เช้า ย่านงัวมากินก่อนเนาะ เขาเจ้าเริ่มปล่อยงัวมาแล้ว พอปล่อยปุ๊บมันฟ้าวมาแล้วเด้ มันหัวมีมะกอกหล่น มันมากินเนาะ มีแต่เม็ดมันกองอยู่ มันต้องมาเก็บแต่เช้า แต่ว่าช่วง ช่วงสายๆมันก็หล่นอยู่เด้ แต่ว่างัวกินบ่ทันมันเนาะ เมือแล้วพี่น้อง มารอบหน้าก็เบิดแล้ว ต้นมะขาม